ถึงแล้วฮะมาปางมาผ้าต้องแวะเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวจ่าโบ่ นะครับ รถค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน นี่แวะมากินก๋วยเตี๋ยวจ่าโบ่แล้วกันเลยเนี่ย เออ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน คู่แข่งปิดหมดเลยฮะ จ่าโบ่ นี่ฮะ ซี ที หนึ่งสองห้าก็โอเคฮะรถ ใช้ได้เลยครับ Honda หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเหมือนกัน ป้ายเชียงใหม่ฮะ ไป เนี่ย จ่าโบ่ถึงแล้วถ้าไปพม่าอีกสามสิบกิโลเองนะ
เดินข้ามเขาไปอ่ะ
เนี่ยไปตรงนี้อยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้ก็นั่งกินได้นะถ้าไม่ร้อน นี่ฮะ ค่อยค่อยขาตรงนี้แล้วก็ดูวิวตรงนี้ครับ หอยอ่างจ่าโบ่ครับ เปิดเจ็ดโมงปิด สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจ่าโบ่ นะ โอ้โหดูวิว ประมาณนี้ฮะ รอคิวก๋วยเตี๋ยวครับ ต่อเราแปดสิบเจ็ด